คือบ้านเขาจะอยู่ติดกันสองบ้าน บ้านกล้องตัวนี้คือบ้านของฝั่งที่
ใครอะคนนี้
นี่คือบ้านของคุณวิชัยพี่ชายแล้วเปิดเสียงขึ้นมาด้วย บ้านข้างๆเนี่ยคือบ้านของน้องชาย ซึ่งน้องชายเขามีปืนอยู่แล้ว แล้วน้องชายเนี่ยเอาปืนยิงในฝั่งบ้านของตัวเองก่อน
นี่วิชัย
มึงบอกกูว่ามีปืนนะ
ไปเดี๋ยวเอาไปเรียนละไปดิ
มึงกาเวลาเดี๋ยวกูยิงโต๊ะมึงเอ้ย บอกว่ามีอะไร
น้อง ใช่ไหมแล้วแฟนเนี่ยน่าพยายามจะลากวิชัยบอกอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
ดึงไว้ค่ะ ดึงไว้ค่ะ
โอ้ยกำอะไร กำอะไร
เขาก็มีปืนเหมือนกัน
โอ้ท้า
อืม
ท้าน้องท้าน้องคนละนัด
ไอ้ยิง ไปลูกไปนอนอย่ามาลูกไป ไม่ต้องลองไป
หลังจากนั้นค่ะคือเมียก็ดึงไว้ไม่ไหวสุดท้ายพี่วิชัยเนี่ยเดินข้ามไปทางฝั่งบ้านของน้องชายจริงๆเนี่ยเขาเขาก็บอกเนี่ยยิงกูมะยิงกูเออ
เห็นไหมนะไปท้าท้าน้องปีชา
อยากนอนใต้เมนเหรอแล้วคุณพี่ก็กำปืนไว้ในมือด้วย
อ่าเห็นไหมยิงกูดิแล้วได้แล้วได้เจ็บจริงนะฮะเดี๋ยวจะคู่หนึ่งจะได้เห็นเจ็บจริงนะฮะ
ไปนอนไป ไม่ต้องรอไปนอนไป ไปยิง จ้านี่ โอ้ มันมันเนี่ยเนี่ยโอ้ น้องเบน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  โอ้โหกูตายอยู่ฮัลโหล
เข้าใจ